เดี๋ยวนะ ถ้าเป็นอันนั้นบินลาเดน ครั้งที่แล้วผมมากางตรงไหนตรงนี้ ครั้งที่แล้วผมมากางตรงนี้ ใช่ใช่ใช่ผมมากางนี้บารุโค อันนั้นบินลาเดน พาไปดูกันดีกว่า เอ๊ะวันจันทร์คนเยอะอยู่นั่นเนี่ย มีคนเพียบเลย นี่น่าเป็นบินลาเดนนะครับ
ทุกๆคราวแม้ไม่เป็นอย่างหวัง แต่วันนี้ไม่เหมือนทุกวัน ทุกๆที่มันอาจเป็นที่ใคร รู้ไว้เลยไม่ใช่ที่สุดท้าย เธอยังรัก